ก็สวัสดีเพื่อนพี่รอบที่สองนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็ปีนหน้าผาขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ การที่ปีนขึ้นมาคือเขาทำที่ปีนไปนี่ครับ มีเชือกเห็นไหมครับ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ครับ ตรงนี้มีที่ยืนไหมสำหรับ ดูวิวอีกด้านหนึ่งอันนี้คือ เขาขนาบน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังครับ แต่ต้องปีนเขาขึ้นมานะครับ ปีนเชือกนะครับ นี่ครับ เขาขนาบน้ำครับนี่ เป็นวิวเลยนะครับ เขาขนาบน้ำนี่อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เราพามาดูโครงกระดูกยักษ์นะครับ อยู่ด้านในนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าทางนี้มีอะไรนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นเหวลึกนะครับนี่ เหวลึกครับ เห็นไหมครับ เรื่อง adventure นะครับ <laughs> ส้มจี๊ดจัดให้ไม่ต้องกลัวนะครับ ปั่นทุกที่ที่มีทางหรือไปทุกที่ที่มีทางนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ วันนี้พามาเที่ยวแล้วนะครับ ที่เขาขนาบน้ำจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้ผมส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ก็ขอลงจากยอดเขานะครับ เพื่อลงไปด้านล่างนู้นนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ ส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ